นี่นะคะ หลังจากที่เราเก็บแตงมาแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการ ล้างน้ำปอกเปลือกนะคะ แล้วก็หั่นให้น้องช้างเราได้กินกันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ควาญจ่อยก็ กำลังปอกเปลือกนะคะ
สาเหตุที่เราต้อง ปอกเปลือกครับ แตงโมออกนะครับ ก็ เป็นการทำความสะอาด สิ่งเจือปนนะครับ ที่ติดมากับแตงโมนะครับ ถ้าเราทำความสะอาดข้าง ข้างนอกออกก็ข้างในก็ ก็จะปลอดภัยสำหรับน้องนะครับ
เราก็จะล้างน้ำแล้วก็ปอกเปลือกออกนะคะ เพราะว่า กลัว น้องได้รับ สารนะคะ
ก็ส่งผล หลายต่อสุขภาพน้องนะครับ นี่ครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
แตงเนื้อแดงมากเลยนะคะ นี่นะคะ กิจกรรมในแต่ละวันของเรานะคะ ก็จะ
อยู่กันแต่กับช้างนะครับ
อยู่แต่กับช้างนะคะ วนเวียนอยู่แต่กับน้องช้างนะคะ หาอาหารให้น้องนะคะ เล่นกับน้องนะคะ พาน้องอาบน้ำนะคะ เก็บขี้ช้าง เก็บเศษอาหารของน้องนะคะ ทำวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมานะคะ วันวันหนึ่งก็ หมดไปเร็วมากนะคะ อ่า ลูกนี้เสียนะคะ ลูกที่เสียเราก็จะไม่ให้น้องกินนะคะ นี่ก็จะเป็นแตงที่ เราไปเก็บมานะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจดี ท่านเมตตาท่านให้มานะคะ เราไปรับถึงสวนเลยนะคะ
ถ้าเกิดมีใครจะเหมานะครับ เหมาไปให้น้องช้างนอกเหนือจากของของเรานะครับ ก็ควาญจ่อยยินดีแนะนำนะครับ หรือไม่ก็ ให้ควาญจ่อยไปส่งก็ได้นะครับ
อ่าสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ หรือว่าควานช้างนะคะ ท่านใดสนใจแตงโมนะคะ อ่า ควานจ่อยสามารถแนะนำไร่แตงโมให้ได้นะคะ ท่านใดต้องการแตงโมในจำนวนเยอะหรือน้อยนะคะ สามารถ อ่า ติดต่อสอบถามที่ควานจ่อยได้นะคะ ควานจ่อยยินดี อ่า แนะนำไร่แตงให้ได้นะคะ
นี่ครับดูเนื้อแตงนะครับ
เนื้อแตงสวยมากนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็หวานด้วยนะคะ เนื้อแดง เนื้อแน่นนะคะ หวานฉ่ำเลยนะคะ
แตงเนื้อสวยนะครับ
แตงเนื้อสวยนะคะ เอามาให้ช้างคนก็กินได้เหมือนกันนะคะ อร่อยด้วยนะคะ โห น่ากินมากเลยค่ะทุกคนค่ะ หนูรัตว่าน้องช้างคงน่าจะ ชอบมากแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าแตงนี้ หวานมากนะคะ
ดูเนื้อนะครับ
ลูกนี้ก็เนื้อสวยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เรา ล้างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปให้น้องช้างของเรานะคะ คือพี่ใบเฟิร์นกับน้องป๋อมแป๋มนะคะ
มาดูสภาพความเป็นอยู่ครับ
นะคะ
ไม่มีหญ้าแล้วก็กินใบไม้
ดูนะคะ พี่ใบเฟิร์นของเรา โอ้โห แหม โยกใส่ใหญ่เลยนะคะ
ดูตาดูตา
ดูสายตาพี่ใบเฟิร์นนะคะ ออดอ้อนนะคะ ดูนะคะ อ่า พ่อควานเข็นหนีซะแล้ว
แกล้งแกล้งแกล้ง
แกล้งนะคะ แกล้ง จะทำยังไงนะคะ
ดูดูครับดูดูครับเราจะแกล้งไม่ให้นะ
อ่า เจอพ่อควานแกล้งซะแล้ว จะโมโหหรือเปล่านะคะ
แกล้งไม่ให้นะครับ
โอ้โห โอ้โห ดูนะคะ ดูนะคะ ด้วยความที่อยากกินมากนะคะ โอ้ ป๋อมแปมก็พร้อมที่จะกินนะคะ
ตาตาดูทำไง
ทางช่องพังใบเฟิร์นนะคะ ก็จะ
ทำไงก่อน ไหนย่อขายังไง
โอ้โห ขอบคุณใหญ่เลย
อร่อยจังบุย
หวานถูกใจอร่อยแน่เลย
อ่ะอาปาก
หอมไหมคะ โอ้โห ยอมเพื่อแตงโมนะคะ ชิ้นหวานหวาน โอ้โหออดอ้อนดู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 ท่าค่ะ
สังเกตที่สังเกตสังเกตที่ลูก
โอ้โห
สังเกตที่ลูกตานะ
ตาออดอ้อน โอ้โห
เดี๋ยวพี่ใบเฟิร์นจะน้อยใจครับเดี๋ยวเรา ทำเต็ม
เดี๋ยวเอาไปให้พี่ใบเฟิร์นนะคะ ดูนะคะ ดูสายตานะคะ
ทำไงก่อน ทำไงเฉยๆ
โอ้โห แหม เพื่อของกินใบเฟิร์นทำได้ทุกอย่าง ไหนตรวจฟันหน่อย ตรวจฟันหน่อย
ไหนสูงเลย
ตรวจฟันหน่อยเร็ว โอ้โห
อุ๊ยอะไรติดฟัน
อะไรติดฟันไหนไหนเช็คเช็คฟันหน่อยสิ
ดู
ได้แปรงฟันหรือเปล่า
มีอะไรติดฟันไหม
หวานถูกใจแน่เลยค่ะ โยกใหญ่เลย โอ้ ดิ้นใส่แตงโมใหญ่เลยนะคะ โอ้โห พี่ พี่ใบเฟิร์น แบ่งให้น้องป๋อมแปมกินได้ไหมคะ
ไม่ให้แต่ช้างนะให้ไก่ด้วย ให้ไก่ด้วย
ให้ไก่ด้วยนะคะ ควาญจ่อยนี่ก็สุดยอดนะคะ ให้ทุกอย่างเลยนะคะ อ่า ดูน้องป๋อมแปมนะคะ ก็รอกินเหมือนกันนะคะ ฝากน้องป๋อมแปมกับพี่ใบเฟิร์นด้วยนะคะ เดินตามนะคะ เดินตามพ่อควานนะคะ โอ้โห เอาแตงไปแจกให้ไก่กินด้วยนะคะ ให้ทุกชีวิตที่อยู่ในบ้านนะคะ ต้องยอมรับนะคะว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนที่รักสัตว์ รักสัตว์นะคะ ดูนะคะ ลูกสาวก็โยกใส่อยู่นะคะ แต่พ่อควานก็เลี้ยงไก่ โอ้โห หวานอร่อย
เออจุ๊บจุ๊บ ไหนยกขายังไง ไหน ไหนหอมแก้มยังไงหอมแก้มก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว ไหนหอมแก้มยังไง หอมแก้มหอมแก้ม หอมแก้ม หอมแก้มยังไงจุ๊บ กำลังสับสนนะครับ
สับสนนะคะ ด้วยความที่อยากกินแตงโมมาก
หอมแก้มเนี่ยจุ๊บจุ๊บตรงนี้จุ๊บตรงนี้
จะยอมจุ๊บไหม
จุ๊บ
จะยอมจุ๊บไหม
อ่าจุ๊บตรงนี้จุ๊บดีๆจุ๊บ
สั่นสั่นสั่น
จุ๊บ
อยากกินมากนะคะ สั่น
อ่ะจุ๊บใหม่จุ๊บใหม่จุ๊บจุ๊บยังไงจุ๊บยังไงจุ๊บให้พี่ เอฟ ซี ดูก่อน เนี่ยตรงนี้ตรงนี้อ่าอ่าจุ๊บจุ๊บดีๆอ่าจุ๊บ
สั่นสั่นสั่น
จุ๊บ
โอ้โห
จุ๊บจุ๊บจุ๊บใหม่เลยจุ๊บ ไม่เอาไม่เอามานี่มานี่มาคุยกัน เนี่ย จุ๊บหอมแก้มดีๆ เนี่ยเนี่ยหอมแก้มเนี่ยจุ๊บจุ๊บอย่างนี้เนี่ยอ่าอ่ะจุ๊บใหม่จุ๊บใหม่
<laughs>
ไม่น่ารักเลยอ่ะจุ๊บใหม่ หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มก่อนเลย
ไม่ยอมหอมแก้มนะคะ สวัสดีลูกเดียวเลย
หอมแก้มก่อน หอมแก้มหอมแก้มจุ๊บจุ๊บก่อน
<laughs>
แก้ม อันนี้ก็เด้อ
โห มี มีหลอกล่อด้วยนะคะ
ไหนนอนลงยังไงนอนลงยังไงไหนนอนลงนอนลงยังไง ไหนนอนลงยังไง ไหนนอนลงยังไง นอนลงนอนลง นอนลงเลย ไหนนอนลงยังไงนอนลง นอนลง นอนลง
โอ้โห
ไหนนอนลงยังไง นอนลงนอนลงนอนลง
ออดอ้อนอ่อนช้อย
ให้หนูทีเถอะ นอนลงนอน นอนลงเลยนอน นอนลง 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 ไหนหอมแก้มเออหอมแก้มหอมแก้ม
พ่อควานก็ช่างแกล้งน้องนะคะ
หอมแก้ม จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บเออจุ๊บจุ๊บเออ
โอ้โห ยอมหอมแล้วนะคะ จุ๊บแก้มพ่อควานนะคะ โอ้โห
จุ๊บจุ๊บดี หอมแก้ม หอมแก้มหอมแก้ม อ่า
อ่าหอมแก้มแล้ว แสดงว่าแตงโมหวานถูกใจอร่อยแน่เลยค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาดูความสามารถของ น้องป๋อมแป๋มนะครับน้องป๋อมแป๋ม